วันนี้เกมที่อาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทางด้านโคลอนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมที่ร้อนแรงในตอนนี้นะครับในลีกอาร์เจนตินาอย่างทางด้านริเวอร์เพลทคู่นี้ที่เจอกันมานะครับเป็นทางด้านริเวอร์เพลทเนี่ยที่เปิดบ้านชนะทางด้านโคลอนไปนะครับ2-0นะครับส่วนเกมนั้นล่าสุดเนี่ยของทางด้านโคลอนนะครับแพ้ทางด้านบาราคลัสเซนทันไปนะครับ2-1นะครับส่วนฝั่งทางริเวอร์เพลทเนี่ยเดินหน้าเก็บชัยชนะ 5 เกมรวดเลยนะครับเกมที่แล้วชนะทางด้านทาเลส 1-0 นะครับโดยรวมนะครับภาพรวมแล้วยังมองว่าทีมจากริเวอร์เพลทเนี่ยวันนี้ค่อนข้างฟอร์มดีกว่าชัดเจนนะครับสะดุดให้เห็นนะโคลอนเนี่ยเจ้าถิ่นว่าผลงานไม่นิ่งนะครับ2เกมที่ผ่านมาไม่ชนะเลยนะครับมีเสมอกับแพ้ ส่วนตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับของโคลอนวันนี้ฝากความหวังนะครับตัวทำประตูนะครับอย่างทางด้านโทมัสการวานนะครับแล้วก็ทางด้านรามอน อาบิล่านะครับลงมาจากการให้กับทางทีมอย่างโคลอนนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างริเวอร์เพลทวันนี้ก็เรียกว่าใช้ผู้เล่นตัวสำคัญหลายๆคนครับนิโคลัสนะครับเดอะราคูดนะครับหรือว่ายังเป็นอย่างอามานูเอลนะครับลาซานีนะครับลงมาจากการให้กับทางริเวอร์เพลท กำแพงนะครับหรือบริษัทเนี่ยทุกบริษัทนะครับมองมาให้ริเวอร์เพลทเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งตัว ด้วยโมเมนตัมเองทุกอย่างเองนะครับวันนี้ได้เปรียบแค่เล่นในบ้านเท่านั้นสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างโคลอนวันนี้ให้มองทีมเยือนอย่างทางด้านริเวอร์เพลทครับเกมรุกดุดันบวกกับผลงานที่ไม่แพ้ใครมาติดต่อ 5 เกมติด นี่คือการันตีเลยนะครับวันนี้มองไปที่ริเวอร์เพลทซื้อความดุดันความต่อเนื่องในเกมรุกนะครับมองริเวอร์เพลทครับ